เช็ค ยี่สิบ อันดับรายการทีวีดิจิตอลที่มีเรตติ้งสูงสุดประจำเดือนสิงหาคม เรียกได้ว่าดุเดือดจนรีโมทไหม้กันเลยค่ะ เพราะล่าสุดนี้มีการจัดอันดับ ยี่สิบ เรตติ้งรายการทีวีดิจิตอลที่ได้เรตติ้งสูงสุดประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะคิดเฉพาะรายการทีวีที่ออนแอร์เกิน สามสิบ นาทีขึ้นไปเท่านั้น แน่นอนว่าอันดับหนึ่งนั้นตกเป็นของละครเรื่องหงฟ้าที่ออนแอร์ผ่านทางช่องเจ็ด ได้เรตติ้งเฉลี่ยถึง หกจุดหกห้าสี่ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงศึก เอ วี ซี ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด สามารถคว้าเรตติ้งไปได้ หกจุดหนึ่งแปดศูนย์ และ ยี่สิบ อันดับของเดือนนี้พบว่าช่องเจ็ด ช่องสาม และช่อง Workpoint เป็นช่องทีวีที่มีเรตติ้งสูงที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะเป็นละครที่มีความนิยมครองใจผู้ชมมากที่สุด ในส่วนของวงการกีฬา รายการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลยังคงได้รับความสนใจสูงสุด